ในเบื้องต้นนะครับ ก็ อย่างที่ท่านนายอำเภอกล่าวไว้นะครับ เรารับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทำร้ายร่างกาย เราก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วก็เชิญคนซ้อนท้ายผู้ตายครับมาชี้จุดช่วงวันที่ สิบแปด ช่วงเช้า ก็เห็นว่า มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งรถจักรยานยนต์ประมาณเจ็ดคัน เข้าไปในหมู่บ้านห้วยตะโก เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบกว่านาที ซึ่งเป็นเวลาใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ เพราะที่เกิดเหตุ รับแจ้งน่าจะเป็น ยี่สิบสาม สามศูนย์ หรือ สี่ศูนย์ เนี่ยครับ ก็ใกล้เคียงกันก็เลยเข้าไป ไปสอบ ไม่ไม่ได้สอบนะครับ ไปขอ ขอให้ถ้อยคำครับ ของของเด็กที่ชุดเนี้ยทุกคน ว่าว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรครับ ทุกคนก็ยอมรับว่า ผู้ต้องหาซึ่งเป็นเด็กเหมือนกัน อายุ สิบหก ปีนะครับ นามสมมติและใช้ นายเอแล้วกันนะครับ อายุ สิบหก ปี เป็นคนทำ เป็นคนทำ ก็เลยเราก็เลยรวบรวม ค่อยๆคำทุกคนทุกฝ่ายทั้งผู้เสียหายทั้ง พวกของผู้ต้องหา เพื่อให้ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อออกหมายจับ ขอศาลอนุมัติออกหมายจับครับ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเห็นให้กลุ่มวัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่ง จอดรถเรียงกันอยู่ อีกฝั่งถนน ซึ่งเป็นถนนสี่เลน อีกฝั่งถนนแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งชุดดำเนี่ยยืนอยู่เลนกลางของของฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ คนซ้อนก็ไม่เห็นไม่เห็นว่ามีใครวิ่งมา แล้วก็สักพักหนึ่งเลยปั๊มแก๊สไปหน่อย ผู้ตายก็บอกกับคนซ้อนว่า เหมือนเหมือนไหลหลุด แล้วก็สลบเหมือนกับ หมดสติไป คนซ้อนก็เลยจับพวงมาลัยแล้วขับต่อไปยังตู้ไดตานไปขอความช่วยเหลือครับ เบื้องต้นนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ ส่วน การจับกุม การการ
ทุกท่านครับ ผมเป็นรองผู้กำกับสอบสวนสภ.ไพศาลีเดียวกันได้ปลีกตัว เดินออกไปคนเดียว แล้วก็ ใช้มีดยาวปลายตัด ฟันรถที่แล่นสวนทางมาโดยไม่ ระบุเจาะจงว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ลักษณะการทำลักษณะเป็น ด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็นายเอก็อายุ สิบหกปี ครับ จากการสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ย พิจารณาแล้วว่าเป็นการกระทำเฉพาะตัว ก็เลยได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ครับ แล้วก็ศาล ก็ได้อนุมัติ ให้ออกหมายจับแล้วก็ ตำรวจของเราก็สามารถติดตามจับกุมตัว มาได้ภายในวันเดียวกัน ส่วนความผิดอื่น ที่จะมีความผิดด้วยหรือไม่หรือมีใครร่วมในการกระทำความผิด ตอนนี้อยู่ในระหว่าง ขั้นตอนในการสืบสวนสอบสวนต่อไปหากพบมีผู้ใดร่วมกระทำความผิด หรือผู้ปกครองปล่อยปละละเลยอะไรต่างๆเข้าข่ายความผิดกฎหมายใด ในส่วนของพนักงานสอบสวนก็ไม่มีข้อยกเว้นครับก็ดำเนิน ดำเนินคดี ทุกคนครับ